สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนพิเศษเย็นนะคะ และในเย็นวันนี้นะคะ พบกับครูอุมาพรปิ่นเนตรนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูอุมาพรปิ่นเนตรนะคะ รับบทเป็นพิธีกรนะคะในรายการเกม สิบสอง คำถาม สาม ตัวช่วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือ ปรบมือค่ะ เจ้ากระต่ายน้อยนั่นเองค่ะ และสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมเล่นเกมนะคะ ในเกมเกมนี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะนำกระดาษและปากกาขึ้นมาค่ะ เราจะเข้าสู่เกมวันนี้กันค่ะ เดี๋ยวครูอุมาพรนะคะ จะมาแนะนำกติกาในการเล่นเกมนะคะ เกม สิบสอง คำถาม สาม ตัวช่วยนะคะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักรอยุธยานะคะ โดยจะมีการเล่นเกมดังนี้ค่ะ คำถามนะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ และก็จะมีตัวช่วยอยู่ สาม ตัวช่วยนะคะ เรามาดูตัวช่วยแรกกันนะคะ หนึ่ง คือตัดช้อยในข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ สอง ถามใครก็ได้นะคะ หรือจะโทรหาใครก็ได้ในที่นี้นะคะ และ สาม ค่ะ เป็นการให้ผลโหวตนะคะ จากผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนะคะว่าคิดว่าข้อนี้น่าจะตอบอะไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กระต่ายน้อยพร้อมจะเล่นเกมแล้วจ้ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ พร้อมหรือยังคะ กับคำถามข้อที่หนึ่งคำถามมาค่ะ คำถามข้อนี้ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ มีศักดินาน้อยที่สุด กอไก่ พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ขอไข่ ขุนนางข้าราชการ คอควาย ไพร่ งองู ทาส คำถามข้อนี้มีเวลา สิบห้า วินาที จับเวลา
คำถามข้อนี้กระต่ายน้อยขอตอบว่า ทาสเพราะว่าทาสมีศักดินาห้าไร่ เพื่อนๆตอบถูกกันไหมครับ กระต่ายน้อยถูกด้วยเย่
ลักษณะทางสังคมในสมัยอยุธยา แบ่งตามศักดินา เรียกหน่วยเป็นไร่ พระบรมวงศานุวงศ์มี ห้าร้อยถึงหนึ่งแสนไร่ ขุนนาง สี่ร้อยถึงหนึ่งหมื่นไร่ ไพร่ สิบถึงยี่สิบห้าไร่ ทาส ห้าไร่ ตำแหน่งยิ่งสูง ศักดินาก็จะยิ่งมากตามไปด้วย ต่อไปเป็นคำถามข้อที่สองนะคะ คำถามมาค่ะ การปกครองส่วนภูมิภาคสมัยอยุธยา หัวเมืองใดต้องส่งเครื่องราชบรรณาการและเกณฑ์กำลังคนมาช่วยทางราชธานี เมื่อยามราชธานีเกิดศึกสงคราม กอไก่ หัวเมืองชั้นใน ขอไข่ หัวเมืองชั้นนอก คอควาย เมืองพระยามหานคร งองู หัวเมืองประเทศราช คำถามข้อนี้มีเวลา สิบห้า วินาที จับเวลาค่ะ
จากตัวเลือกหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพระยามหานคร ไม่มีหน้าที่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ แต่เมืองที่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ นั่นก็คือเมืองประเทศราช ซึ่งเป็นการแสดงตนว่ายอมอ่อนน้อม ดังนั้นข้อนี้กระต่ายน้อยขอตอบว่า เมืองประเทศราชนั่นเอง เพื่อนๆตอบถูกกันไหมคะ
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สาม คำถามมาค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นพระนามของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา กอไก่ พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระเพทราชา ขอไข่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าเอกทัต ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา สิบห้า วินาที
อืมคำถามข้อนี้ยากจังเลย กระต่ายน้อยคิดว่า กระต่ายน้อยจะขอตอบ ว่าพระมหากษัตริย์พระองค์แรก นั่นก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง และพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้าย คือพระเจ้าเอกทัต เป็นคำตอบสุดท้าย เพื่อนๆทายถูกกันไหมกระต่ายน้อยตอบ ถูกด้วย เย้
ต่อไปเป็นคำถามข้อที่สี่คำถามมาค่ะ จตุสดมประกอบด้วยกรมใดบ้าง กอไก่ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง กรมนา ขอไข่ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง กรมยา ข้อนี้ให้เวลาในการทำ สิบห้า วินาที
จตุสดมจตุแปลว่าสี่ข้อนี้กระต่ายน้อยขอตอบว่าสี่อย่างคือกรมเวียงกรมวังกรมคลังและกรมนาถูกไหมจ๊ะ
ต่อไปนะคะ เป็นคำถามข้อที่ห้า คำถามมาค่ะ อาณาจักรอยุธยาเกิดจากการรวมตัวกันของแคว้นใด กอไก่ แคว้นละโวอโยธยา และสุพรรณภูมิ ขอไข่ แคว้นสุโขทัย สุพรรณภูมิ ข้อนี้ให้เวลาในการทำ สิบห้า วินาที จับเวลา
อยุธยาเกิดจากการรวมตัวกันของแคว้นใด เอ ข้อนี้กระต่ายน้อยก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะแต่กระต่ายน้อยคุ้นๆว่าตอนที่เรียนคุณครูสอนเทคนิคการจำว่าพะโล้เอ้ยไม่ใช่ละโวกับสุพรรณภูมินั่นเองเพื่อนๆตอบถูกกันไหมจ๊ะกระต่ายน้อยตอบถูกด้วยเย้
ต่อไปนะคะ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ และคำถามข้อนี้นะคะ เป็นคำถามข้อที่หก พร้อมกันหรือยังคะ คำถามข้อที่หกมาค่ะ หนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทย มีชื่อว่าอะไร กอไก่ พระมาลัยคำหลวง ขอไข่ จินดามณี ข้อนี้มีเวลา สิบห้า วินาที จับเวลาค่ะ
หนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยกระต่ายน้อยเคยดูเรื่องบุพเพสันนิวาส กระต่ายน้อยจำได้ว่าหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยมีชื่อว่าจินดามณี นั่นเองและผู้แต่งก็คือพระโหราธิบดีและแต่งขึ้น ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อนๆตอบถูกกันหรือเปล่า การผจญภัยอันแสนสนุกผ่านด่านที่หนึ่งจนกระทั่งตอนนี้ ทุกคนก็กำลังผ่านด่านที่หกแล้วนะ
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ แม่น้ำที่ล้อมรอบเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยา คือแม่น้ำอะไร มีผลดีทางด้านยุทธศาสตร์อย่างไร ข้อนี้ไม่มีตัวเลือกสามารถเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้มีเวลาทั้งสิ้น สามสิบ วินาทีจับเวลา
เอ เอ แม่น้ำที่ล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาคือแม่น้ำอะไรนะ เอ กระต่ายน้อยคุณคุณว่าคุณแม่เคยบอกว่า ต้องเป็นแม่น้ำสามสาย มีเทคนิคการจำดังนี้ ลบเจ้าป่า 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 ลบหมายถึงแม่น้ำลพบุรี เจ้าหมายถึงแม่น้ำเจ้าพระยา และป่าหมายถึงแม่น้ำป่าสัก เพราะฉะนั้นข้อนี้กระต่ายน้อยขอตอบว่า แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำป่าสัก ซึ่งมีผลดีทางยุทธศาสตร์คือ เป็นชัยภูมิที่ดีในการป้องกันข้าศึกนั่นเอง เพื่อนๆทายถูกกันไหมกระต่ายน้อยตอบถูกด้วยล่ะ เย้
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่แปดค่ะ ข้อแปด ฐานะของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาทรงมีฐานะเป็นอย่างไร ข้อนี้ไม่มีตัวเลือกนักเรียนสามารถตอบคำถามได้เลยค่ะ ให้เวลาทั้งสิ้น สามสิบ วินาที จับเวลา
จากคำถามที่ว่า ฐานะของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีฐานะเป็นอย่างไร กระต่ายน้อยจำได้ว่ามีสองฐานะ เทคนิคการจำง่ายๆ จะต้องลงท้ายด้วยคำว่าราชา หนึ่ง คือเทวราชา เป็นการรับคติความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระมหากษัตริย์จะมีฐานะสูงสุด เปรียบดั่งสมมติเทพ สอง กษัตริย์มีฐานะเป็นธรรมราชา ซึ่งเป็นคติความเชื่อของศาสนาพุทธ พระมหากษัตริย์จะทรงใช้หลักทศพิธราชธรรมในการปกครอง ดังนั้นข้อนี้กระต่ายน้อยขอตอบว่า กษัตริย์มีฐานะเป็นเทวราชาและเป็นธรรมราชา เพื่อนๆตอบว่าอะไรกระต่ายน้อยตอบถูกด้วย เย้
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่เก้าค่ะ ถ้านักเรียนเป็นม้าเร็วในสมัยกรุงศรีอยุธยา แสดงว่านักเรียนมีหน้าที่อะไร ข้อนี้ไม่มีตัวเลือกนักเรียนสามารถเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้มีเวลาให้ สิบห้า วินาที จับเวลา
โจทย์ถามว่าม้าเร็วมีหน้าที่อะไร เอ เราเองก็เป็นกระต่าย เราก็ไม่รู้ว่าม้าเร็วมีหน้าที่อะไร ขอใช้ตัวช่วยได้ไหมคะ ขอโทรหาหมาม้าหน่อย หมาม้า หมาม้า ม้าเร็วมีหน้าที่อะไร อะไรนะ อะไรนะ อ๋ออ๋อโอเค กระต่ายน้อยขอตอบว่า ม้าเร็วคือหน่วยข่าวกรอง มีหน้าที่สืบเวลามีข้าศึกมาประชิดพระนคร และต้องนำข้อความถึงราชธานี โดยใช้ระยะเวลาทางเท้า เพียงแค่หนึ่งหรือสองวันเท่านั้น เป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆตอบถูกกันไหมดีนะ ที่กระต่ายน้อยใช้สิทธิ์โทรหาหมาม้า ดีใจจังเลยที่ตอบถูก เย้
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สิบค่ะ ข้อสิบ เศรษฐกิจของอาณาจักรอยุธยาขึ้นอยู่กับอาชีพอะไรบ้าง นักเรียนสามารถตอบคำถามได้เลยค่ะ ข้อนี้มีเวลา สิบห้า วินาที จับเวลา
เอ ข้อนี้ยากจังเลย ขอใช้ตัวช่วย ให้ในห้องส่งช่วยโหวตว่ามีอาชีพอะไรบ้าง เราจะเชื่อผลโหวตจากห้องส่งดีไหมนะ ผลโหวตจากห้องส่งบอกว่ามีทั้งหมดสามกรรม คือ เกษตรกรรม หัตถกรรม และพาณิชยกรรม ขอตอบค่ะ ตอบว่า เกษตรกรรม หัตถกรรม และพาณิชยกรรม เพื่อนๆตอบถูกไหม ข้อนี้กระต่ายน้อยก็ตอบถูกอีกแล้วแหละ เย้
ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่สิบเอ็ดค่ะ
เหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถคืออะไร นักเรียนสามารถเขียนคำตอบได้ ข้อนี้มีระยะเวลาในการทำ สามสิบ วินาที จับเวลา
กระต่ายน้อยขอตอบว่าเนื่องจากอาณาจักรอยุธยามีอาณาเขตมากขึ้น เพราะว่าในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถทรงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา จึงทำให้ต้องทำการปฏิรูปครั้งใหญ่ เพื่อให้เกิดการจัดระเบียบการปกครองให้รัดกุมขึ้น และเพื่อความมั่นคงของพระราชอาณาจักรนั่นเอง ข้อนี้เป็นคำถามที่ยากมาก เพื่อนๆตอบถูกกันหรือเปล่า ข้อนี้กระต่ายน้อยก็ตอบถูกเหมือนกันนะเย้
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในคำถามที่เป็นคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ คำถามข้อที่สิบสองมาค่ะ
คำถามข้อที่สิบสองถามว่า ถ้านักเรียนเป็นราษฎรชายที่จะต้องเข้าเกณฑ์แรงงาน แต่บ้านของนักเรียนอยู่ไกลมาก จึงต้องส่งสินค้าหายากจากท้องถิ่น อันได้แก่มูลค้างคาวมาแทน สิ่งที่ส่งมาให้ทางราชการ นั้นเรียกว่าภาษีอะไร และข้อนี้นักเรียนสามารถที่จะเติมคำตอบได้ ข้อนี้มีเวลาให้นักเรียนคิด สิบห้า วินาทีจับเวลา
จากโจทย์ถามว่า ราษฎรชายที่บ้านอยู่ไกลจะต้องส่งอะไรมาให้กับทางราชการแทน ภาษีมีอยู่ทั้งหมดสี่อย่าง หนึ่ง จังกอบ สอง อากร สาม ส่วย สี่ ฤชา ซึ่งถ้าเป็นฤชาก็ไม่น่าจะใช่ เพราะฤชาคือการเก็บภาษีจากราษฎรเวลาไปติดต่อราชการ อากรเก็บจากการประกอบอาชีพก็ไม่น่าจะใช่เช่นเดียวกัน ส่วนจังกอบเก็บจากการเก็บค่าผ่านด่านหรือสิบหยิบหนึ่งก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ควรตอบว่าเป็นภาษีส่วย เพราะภาษีส่วยคือการให้สิ่งของแทนการเกณฑ์แรงงานนั่นเอง นั้นข้อนี้ตอบว่าภาษีส่วย เพื่อนๆทายถูกกันไหม กระต่ายน้อยก็ถูกอีกแล้วล่ะ เย้
หลังจากที่นักเรียนนะคะตอบคำถามทั้งหมด สิบสอง ข้อแล้วนะคะ ด้านขวามือของนักเรียนนะคะ ก็จะมีคะแนนรวมอยู่ว่านักเรียนตอบถูกกี่ข้อนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ร่วมทำไปพร้อมกับเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ให้นักเรียนรวมคะแนนนะคะ แล้วก็มาดูว่านักเรียนจะได้รับรางวัลอะไรนะคะ ใครที่ตอบคะแนนนะคะ ได้สูงถึง สิบถึงสิบสอง คะแนนนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นมงกุฎเจ้าชายน้อยค่ะ สำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามนะคะ ได้ แปดถึงเก้า ข้อนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นดาบอัศวินค่ะ และใครที่ตอบคำถามนะคะ ตั้งแต่ เจ็ด ข้อลงไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูอุมาพรนะคะ ก็ให้รับรางวัลปลอบใจนะคะ นั่นคือดอกไม้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับครูอุมาพรนะคะ และรายการนะคะ สิบสอง คำถาม สาม ตัวช่วยและเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยนะคะ ไม่เป็นไรสามารถที่จะทบทวนใหม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ